คลิปแรกของพี่วารินกันค่ะ คลิปแรกของพี่วารินนะครับ กดไปที่ TikTok กดไปที่หน้าโปรไฟล์พี่วารินเลย เลื่อนจนไปถึงคลิปแรกของพี่วารินนะคะ เลื่อนไปเลย เหมือนว่าจะเจอนะคะ มาทำร้านเครปกัน ทำเครปกัน เสียงจะแหบๆนิดนึงนะคะ กดหัวใจไปเลย ค่ะ เปิดร้านเครปกัน บ๊ายบาย แค่นี้